ไอ้ช่องเจ็ดบอกว่า
ไปดูไว้
อยากวางมวยเลยนะ
เปะเยาะเย้ยกู ลูกไปหนังอีนั่นน่ะ
กูไม่อยากกิน
มวนแต่ที่เยาะเย้ยคนฮะ ฮะ มันเป็นยังไง ว้ายกูแห้งหงุดหงิดอยู่เนี่ย
ห่วย
เอ้างุดหงิดยังอยู่
หงุดหงิดทางเพศนี่ละ
โอ้
คือไว้ว่านี่
โอ้
มันสิพิษกันก่อนเด่นนี่
นี่แล้วถ้ามันมาเตะปากหนูปั่น
อาจจะจะไหนสิเริ่มง่ายว่าเกมนั่น
เอาแล้วเป็นสนะ
แล้วแล้ว
เอาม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 าเริ่มเริ่มเล่นเกม
เอาเล่นเกมเขาเล่นเกมยังก่อนไหม
เอาเกมปลดหนี้
เกมปลดหนี้
ยายแหลมแล้วแห่งหนีหลายแม่ยายย่องปีกายนี่รถขั้นหนึ่ง ยายกับลูกลูกนี่ก็หนีหลายคือกัน
ก่อนสิเล่นเกมมันต้องแบ่งทีมเพราะว่าเล่นเกมมันต้องมีการแข่งขัน
สองทีม
สองทีมยายยง เป็นหัวหน้าทีมทีมหนึ่ง
ได้ได้ได้
ยายฝ่ายเป็นหัวหน้าทีมทีมหนึ่ง
ค่ะ
ไผที่อยู่ทีมไหนเขาประจำทีม
โอ้ยกูกับไม่ไงฝ่ายนี่ดอก
เออยายจืนอยู่กับยายฝ่าย
ทีมละสามพอดีทีมละสาม
ยายแหลมอยู่กับยายยง
อ๋อ
เอายายกับปุ๊กลุก เจ้าสิอยู่ไสล่ะ
มาไหนนี่
เฮ้ยมันยิงมาหาเฮาเว้ย
โยน มึงสิมาหยัง
กูจะมาเล่นเกมน้ำสูแล้ว
เดี๋ยววันนรกกับตีนผู้ตูบ่ให้มา
หยังก่อ
วันนรกสิติด
กูสิบอกมันให้ดอก
นี่
บอกหยัง
บอกอีวันนรก
บอกได้
บอกได้
ว่าดู
อีวันนรก
อืม
จ้ากูสิเล่นเกมน้ำซุปนี่มึงจะไปติดเขาเด้อโอเคค่ะ
อุ้ยอีอะอีขี้ขูอีอานุนี่อีตังหัก
เล่นได้ไปปะเนี่ย
เออ
เอาทีมนี้มีสามคน
ทีม
แล้วทีมนี้อ้าวยายมอด
ฮะ
เจ้าสิอยู่ไสบัตร
กูจะยืนแม่มกลางๆเลยแหละ
ทีมนั้นมีสองคนเจ้าคือบ่ไปอยู่ทีมนั้น
ไม่ไปดอกกลัวไข่วัดลิง
มีแต่ไข่วัดนกอีปอบ
เกมแรกเอาเกมแรกคือทดสอบพลังปอด
หยังอ่ะ
มีการเป่าลูกโป่งแข่งกัน
เออ
แข่งขันเป่าลูกโป่ง
ยายไฟเจ้าจะให้ไผมาเป่า
เอาลูกโป่งเอามึงจะจืดเออไงปอดไงชนะเท
ห่วยเอาสิซะไอ้อีวันละโลกนี่เป่าซะ
นี่
ทำไม
เฝ้าเป่าแล้วเฝ้าตายหั่นนะ
บ่บาปน้อง
ยายยง เจ้าให้ไผมาเป่า
มาสิให้ยายแหลม
ให้เจ้าละเป่า
เอาเป็นยัง
ข่อยบ่มีปอด
ปอดเจ้าไปใส่
เนี่ยข่อยปล่อยดู
ปล่อยจังไหนจังสิว่ายัง
โอ้ยมันปล่อยยังไงมิแต่ว่าหากินปอดมึงเอ้ย สงสัยมันเบิดแต่พุ่นละ
ปล่อยซื่อๆมันยังอยู่หรอก
มันคนละอันมันคนละอันเอา
เอาบายาน
การเป่าลูกโป่งต้องเป่าให้มันใหญ่ละ
ไม่ใช่ดิ ลูกโป่งมันคือสีเดียวกัน
บ่เป็นหยังหรอกลูกโป่งคือเก่า
เว้ยการแข่งขันต้องคนละสีที่ล่ะ
เอาก็วางสั่น
จังไหนวางสั่น
เห็นว่านักมวยเขายังมีมุมแดงมุมเงินเอาเจ้าสีม่วง
โอ้
มันจังบ่หลงกัน
นั่ง
ยายจืนแล้วฉลาด
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งการเป่าลูกโป่งแข่งกันการเป่าลูกโป่ง
ตายแล้วเหรอ
โอ้ย ตายได้ไหมไอ้ห่ามึงเอ้ย
แค่ตะลงเพื่อน
แค่แต่ลงเฮียนจนเขาว่านี่
ยืดลูกโป่งจะได้ยืดมาทางตาเจ้าของเขายืดเขาก็ยืดออกทางข้างตัว ออกข้างข้างพุ่น เออข้างพุ่นไปเลยพุ่น ไปมันหล่น
อากินแม่มึงยังมันคือลิงยันอย่างนั้นสติ๊ก
ไอ้มันลุยไปถือตากันนี่หลีซะ
เป่าให้มันหน่วยไง ผู้ใดเป่าแตกก่อนผู้นั้นชนะ
แม่
ทีมนั้นมีคะแนนจ้าเป่า
โอ้ย
ยายมอด
ฮะ
เจ้ามากลางเป็นกรรมการ
ได้เลย
ฟังเด้อ ยายมอดนับสามมูเจ้าเป่าทันทีอ่ะยายมอดนับ
นักกีฬาทั้งคู่เตรียมตัว ระวังสาม
โอ้ย อีปอบมึงหนึ่งสองสาม
โคโตเขาให้นับสามไม่ได้ยินหรือไง
โอ้ยายมอดเขาก็นับหนึ่งไปหาสามหนละ
บอกอย่างนั้นตัว
เอาไหม
นักกีฬาทั้งคู่เตรียมตัว หนึ่งสองสาม
เอาเอาเอา
เร็วเร็ว
เชียร์กันเชียร์กัน
เชียร์กันเชียร์กันเชียร์กัน
เอาเอาลงไป
เอามันดีมันลุยดีไปไปนะได้เปรียบได้เปรียบ
ยายเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยให้แตกก่อนชนะเอาเอาเอา
ได้แล้ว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 
เล่นเงินก็ได้นะครับเล่นเสียเลยเอาเลยเอาเอาเอา ผลผลสุดท้ายเขาได้ผู้ชนะแล้ว
อีหนาลิงมึงเป่าตั้งนานแล้วทำไมมันมีแตก
โอ้ย
เป่าตะกอนเขามีอีปอบเอ้ย
ชนะ
ก้อนมันสิเป็นหยังมันสิแตกแม่มันสิเอาลูกโป่งหัวมาให้กู ก็ย้อนมันเปลี่ยนเลยแม่
ชนะคือเก่า
เปลี่ยนเหรอแม่
ที่กูนี่ ลำเอียง
เอียงยังไง
ว่าอยากจะได้เอาลูกโป่งหัวมาให้กู เอาไหม
เขา
เป่าไหม
การแข่งขันมันต้องมีไหวพริบ
ไหวพริบห้ากว่า
พริบกับพริบโพดเล่นแบบนี้ตีเล่นบ่ซื้อเป่าไหม
เป่าไม่ก็ได้ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนลูกโป่งไปมา
เอาเป่าไหมวะเอาจริงก็ได้เอา
โอ้ยบ่เป่าเด้อกระสอบ เป่าลูกโป่งยังบ่ขึ้นอยู่
โอ้กระสอบนี่บ่ให้เป่า
ถือว่าจะแตกยังสั่น
มันนี่สิบรรยายให้ฟัง
ไม่เอา
กระเป๋าเนี่ยเอ้ย กระสอบกระสอบ
บ่แม่นกระเป๋า
กระสอบเนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านของอีสานบ้านเฮา
เอากระเป๋ามาเป่าก็ดีเด้ข่อยว่า
มันดีอย่าง
มันจังสิงานแตก
เว้ยอันนี้บ่ได้เป่าให้แตกกระสอบเนี่ยกระสอบเนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านของอีสานบ้านเฮาตั้งแต่พอแต่แม่เพิ่นแข่งกันม่วนเบิดบัด
เฮ้ยเมียน
วิ่งกระสอบแข่งกัน
โอ้ก็จากนาที่ว่าก็ไปเป็นการวิ่งกระสอบ
เอายายจื้น
ฮะ
จะวิ่งเป็นยุติ
โอ้ยคนนี้ละแชมป์วิ่งกระสอบอ่ะ
เออ พอดีมึงสาธิตให้ลูกหลานไงรุ่นในหูตา
โอ้จ้าสบ
เกิดมาไงรุ่นเอ้า
เบิ่งก็การวิ่งกระสอบที่ถูกวิธีเด้อ
สมัยสมัยบ่มีนี่เหรอ
เบิ่งยายจืนบัดนี้
การวิ่งกระสอบที่ถูกต้อง เป็นกีฬาพื้นบ้านของไทยเราโอ้
เอาจักรอบก็ได้นะพี่
มึงเห็นอย่าง
วิ่งกระสอบมันตัวนั่นน่ะ
อีห่ามึงเอ้ยอันนั้นมันยำกระสอบ
เอามันจ่อมันก็ได้ซ้ำอยู่ตัว
กระเฮ็ดว่าเป็นก็บ่ถามกูนี่เนาะ
เอาจะเฮ็ดเป็นรู้สันบอก
โอ้ยเขาบ่เฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดจังไหน
เขาในกระสอบแลน
โอ้
เข้าใจว่ากูเทไปเบิ้ง
อีแหลมมันฉลาด
โอ้ยคนรุ่นเก่า
คนต้องอยู่ในกระสอบแล้วก็วิ่ง
ยายแหลมเราเป็นคนเก่าคนแก่
บ่แม่นสิป่วย
เราเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว
เป็น
จะค่าย
ยังว่าเฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่
ต้องเบิ่งยายแหลม
แสดงหน่อยสิหูจัก
มันเฮ็ดหยังล่ะ
เขาเรียบร้อยและกะหลีกทางเพิ่นเด้อ
ไปแล้ว
อีแหลม
ฮะ
โอ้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 อีแหลม
มันยัง
ไงย้อนกินข้าวเท่าง้อนหัวงอกเนาะอีสมองลิงถ้ามึงกี่ปึกหลายมึงอย่ามาเล่นกระสอบนะมึงไปเล่นบุรขี้มูกอยู่หลังห้านกูไป
เก่ง
แกออกให้กูแน่สะ
กูทดสอบไปเบิ้ง
เอาเอาครับครับเอาดึงออกกระสอบ
เอามาคือลิ้นตกสั่ง
มันมาพูดให้แต่โอ้ยสองผมกับพ่อสองผมก็สิตัดมาตลาดเกตสยองกูเนาะ
บ่ได้ตัดมาแต่เกตสยอง
ตัดมาทางไหน
บุรีรัมย์เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์แล้วมันมาเป็นร้านตัดผม
ไม่ยังสะ
มันก็ต้องบุรีรัมย์เสียเลยเอ๊ะกูพ่อไหนอีแหลมเรากูคิดพ่อกูสิกินอหย่างเนาะบุรีรัมย์ได้ยังกิน
เกี่ยวกับแนวกิน
เกี่ยวแล้วเนาะเห็นหนามันเนาะ
โอ้ขึ้นพ่อของปลา
คิดพ่อแล้วบัดเนี่ย
ยังล่ะ
โอ้ยสมควรแล้ว
อีหยังล่ะ
สีอมลิง
อีภาคเอ้ย
โอ้ยอีปอมเอ้ย
กูมาหวานซ้อนคิดไปคิดมากูพวกกินดอกอมลิงกูขีดเดือดกันร้อนด่างนี่แหลม
เอาบอกจังว่ามึงหัวลอกเขาเห็นหยัง
มึงเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นสันติ
เฮ็ดเป็นแต่ที่ทดสอบให้มันบังอย่างนี้นะมันปึกมันหนาพอด
เอายายแหลมมาอยู่ในกระสอบอยู่จังไหน
จังว่าน่ะเรามันจะทดสอบให้เบิ่งนะ
เออเอา
เอาเฮ็ดเบิ่งเอา
โอ้เอาขาเขา
เฮ็ดเป็นลาวเซอรี่
เออกะซี่เนี่ยยายแหลมเนี่ยหัวเขาวะนี่แม่
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
หลง
อันนี้ผู้หูจริงหูอีหลี
เออหูแท้เอา
เอาแล้วก็แล่นด้วยบัดนี้ไปเลย
ไปวิ่งกระสอบเด้อ
เมนเด้อเมนเด้อตัวละห้าสิบเมน
โมเมนเมน
ไม่ยังสั่น
พระเจ้าหมาไปปล่อยหัวบ้าน
บ่แม่นแล่นจังสิเอาลูกไปแล่นไหม
เอานี่เลย
แล่นดีๆลูก
เอาให้ซ้ำ
มันก็ลองว่าอีแหลมไปหลากมาไหลปะน่ะ
เอา
มันก็เป็นสั่น
ขอโทษ
แม่เอาแม่เอาแม่
เขาหยอกสิหรอก
เอาลูกไปเต้าไว้เอาเนี่ยเอาเนี่ยแม่
ไม่เอาเลย
เงียบเงียบเงียบเขาหยอกเขาหยอก
กูเจ็บขา
เจ็บจะในล่ะมันก็รอพวกเจ้าน่ะเว้ย
หยอกหยอกหยอก
กูอยากอายคนนี้
อยากอายวะนะเอาละเศร้าเศร้า
กูนี่บอกแม่กู กูซื้อขนมมากูไม่สู้กินน้
เว้ยกูให้ขี้เดียดขนม
เอาละเอาละเอาละ
อีนี่ก็ซัวอีนี่ก็ซัวอีนี่ก็ซัว
พอแล้ว
ไปแกล้งน้องให้ยังก็ไฟ แม่ไม่ตำปากวันนี้ ไอ้อีหลีวันนี้เศร้าเศร้า
เอาไม่ต้องพูดนี่
ตามมาเด็กหน่อยเนาะสูงอะไร
เติมมาเลย
เจ๊มี
ตำปาก
วันเราดำเนาะหาเลย
มีแต่ผู้ใหญ่ยังมาหาข้าวเราเดี๋ยวนี้ไป
อะไรเป็นอย่าง
กูยายก็สร้างเรื่องยายบูจากปั๊มขึ้นมาเนี่ย
เอาละมึงมึงเอาอีกจะปึกบ่ปากนั่นพอแล้วนี่กับผู้ใหญ่เศร้า
ยายก็สร้างเรื่องยายบูจากปั๊มเมื่อกี้เลย
พอแล้วพอแล้ว
บางทีก็ซัว อีนี่ก็ซัว
เฮ้ย
แม่ดีก็พู
เอาละเอาละเอาละ
เอาไปไป
แกล้งน้องไปไปเศร้า
ไปละ
ถ้ามันเป็นแบบนี้กูไม่เล่นแม่มันหรอก เอาแต่มันสิมันมามัดแต่ตัวนี้นะนะ กูสินอนแม่มันสอดแกล้งกูแล้วกูบอกมาเล่นนี่กูเนี่ย โอ้ยกูคิดว่าที่พ่อที่แม่กูนี่ แต่ว่ากูลงสิกมาแต่หลังเนาะ
ไปปลาหมึกกู
มันจะสิปลาหมึกผู้ใดเดี๋ยวกูกินแม่มันหมดเลย
แล้วไปอีกขาบหนึ่งแล้วมันแทงกี่พี่
เฮ้ยเฮ้ย เอาส่งเราจากดากเนี่ยมันของงามดากเลยนะ
มันจะมาอยากกันน้ำด่ากูเอาด่ามึงมันรอดไปกว่า